สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเป็น อี พี ที่หก นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีรับมือกับหมาก พุ่งหัวนะครับ ใช้ห้าแต้มรับ ไปดูกันเลยครับ ครับ มาถึงตำแหน่งนี้นะครับ ฝั่งเดินก่อนครับ ลุยเข้ามาตรงกลางจะกินสองเรา เราก็หลบ ถ้าปิดตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานธรรมดานะครับ ให้เราตั้งสามเหลี่ยม และต่อสองนะครับ จะเข้ารูปเสมอ ซึ่งผมอธิบายไปแล้ว ในคลิปแรกๆ ทีนี้ เรามาดูตัวนี้กันครับ เขาไม่เดิน ยี่สิบห้า มา ยี่สิบสอง เขาเดินมา ยี่สิบเอ็ด เราจะทำอย่างไร ให้เราออก สอง มา หก นะครับ จังหวะนี้เขาต้องต่ออย่างเดียวนะครับ ต่อลงมา ให้เราไป สิบสาม สิบเจ็ด พอถึงจังหวะนี้นะครับ ฝั่งเดินก่อน เดินได้สองแบบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสาม สิบแปด มาดู สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ก่อนครับ อ่า เราหกมาสิบนะครับ ถ้าเขาหลบ จะเข้าฮอตนี่แพ้เราเลยนะครับ โยนให้กินแล้วทิ้งล่ม ปลายกระดานจะแพ้พอดี ไล่กินนะครับ จังหวะนี้เขาหลบไม่ได้หลบแล้วก็ไล่กิน โยนให้กินก็แพ้พอดี ครับ ไปตาไหลก็แพ้ ทีนี้เราย้อนไปดู ถ้าเขาไม่เดินสิบสี่มาเก้า ก็เดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ให้เราหนึ่งมาหกนะครับ อ่า มาถึงตรงนี้ก็เปิดกิน ครับ มาถึงจังหวะนี้นะครับให้เราเส้นคืนครับ แล้ววิ่งก็ฮอต ฝั่งเดินก่อนเดินได้สองตานะครับ ไม่สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ดก็สามสอง ยี่สิบแปดครับ ดูสามสอง ยี่สิบเจ็ดก่อนเสมอครับ ครับ ถึงตรงนี้เสมอกันนะครับ มาดูถ้าเขาเดินสามสิบสองมายี่สิบแปดนะครับ ให้เราสิบห้าไปสิบเก้านะครับ เส้นแล้ววิ่งเข้าฮอตครับ จังหวะนี้ให้เรา โยนให้กินแล้วกินสาม ปลายกระดานเป็นต่อเยอะนะครับ เพื่อนๆลองไปไล่กันดู ย้อนมาดูจังหวะนี้นะครับ โยนให้กินแล้วเข้าฮอต ถ้าเขาเห็นสามเขาไม่เดินนะครับ อาจจะเส้น เส้นก็แพ้ครับ เข้าฮอตครับ เข้าตาไหนก็แพ้ เข้าตานี้ก็ ฮอตโดนฆ่าตายที่หลัง เข้าตานี้ก็แพ้เราครับ ก็เข้าไปเลย เข้าฮอตไปเลยนะครับ แล้วเราก็เอาฮอตออกมาใช้งาน นะครับ ถึงตรงนี้แพ้หมดนะครับ ไปดูกันต่อ กรณีเราลงไปแล้วนะครับ สิบสาม สิบเจ็ด เขาไม่เดิน สามเอ็ด มา ยี่สิบหก เขาเดิน สิบสาม มา ยี่สิบสาม มา สิบแปด เราก็วิ่งไปนี่ ตามรูปนี้เสมอกันนะครับแต่เราเป็นต่อ เข้าฮอตไปเลยครับ ฮอตเขาก็ยังเข้าไว้ได้ ก็ต้องมาตัวนี้ก่อน เราก็เอาฮอตออกมาใช้งาน ถึงจังหวะนี้เราโยนให้กินนะครับ ครับ ถึงจังหวะนี้ ปลายกระดานเราเป็นต่อ มีเสมอกับชนะนะครับ ลองไปไล่ดูกันนะครับเพื่อนๆ มาดูกันต่อครับ มาถึงรูปนี้นะครับ ฝั่งเดินก่อน เปลี่ยนจาก ยี่สิบสี่ มา สิบเก้า เป็น สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ให้เราแทรกกลางไปเลยนะครับ มาถึงจังหวะนี้ ฝั่งเดินก่อน เดินได้สามแบบนะครับ ปิด นี่ ปิด หรือจะต่อพุ่งเข้ามาเลยนะครับ สามแบบนี้แพ้หมดเลยนะครับ ดูตัวนี้ก่อนครับ รูปนี้มันจะไปติดอีปุ้มรูปแพ้นะครับ แพ้หมดนะครับ เตรียมจะต่อสองเข้าฮอต เขาต่อก่อน ก็แพ้ครับ เดี๋ยวเรากินฟรีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้แพ้ง่าย ถ้าเขาปิดตัวนี้ล่ะ ก็ไปเหมือนเดิมครับ เจ็ดสิบ ถ้าเขามานี่ก็ให้เดินสองมาเจ็ดนะครับ ปิดนี่เราก็ไปต่อสอง ก็หลบก็ยิงเลยนะครับ ถ้าเขาเดินตัวนี้ล่ะ ก็ปล่อยให้กิน กินสองกลับ แพ้หมดครับ ตำแหน่งนี้เขาเปลี่ยนเดินตัวนี้ ให้เราเบียดไปนี่นะครับ ถ้าเขาเดินตัวนี้เราหนีบนี่แพ้หมด แพ้ง่ายตัวนี้ จะไปติดสามเหลี่ยมสามเรียงรูปแพ้นะครับ ตัวนี้ก็แพ้ครับ ทำเป็นรูปเหมือนแพ้หมด ถ้าใครมีพื้นฐาน เดินสามเรียง มาก่อนก็จะรู้ครับลูกนี้แพ้ เพื่อนๆหลายคน คงจะคุ้นนะครับรูปนี้ ครับ กินตัวนี้ก่อนนะครับ เขาเข้ากิน ให้เราเอาเบี้ยกินตัวนี้นะครับ อ่า สังเกตตัวหมากเท่ากัน แต่ฝั่งเราฝั่งหงาย เข้าจะเข้าฮอตได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ปลายกระดานชนะแน่ครับ อันนี้มันจะเป็นรูป สามเรียงกับสามเรียงนะครับ เรามาดู ตัวนี้ต่อครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เจอบ่อยด้วยครับ เขาต่อพุ่งมาอย่างนี้ให้เรา สิบสอง ไป สิบหก นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนครับ เดินลุยเข้าไปเลยครับ ถ้าเขาต่อ เข้าฮอต แทรกกิน ไปครับ ไปนี่ครับ ถ้าเขาเข้าฮอตเราก็ต่อสองนะครับ เราต้องโยนให้กินก่อน <coughs> แล้วเข้าฮอต เราก็โยนกินคืน ไปเข้าฮอตเหมือนกัน ไปครับ สังเกตตำแหน่งให้ดีนะครับ หมากเราดีกว่า มีจังหวะฆ่าฮอตได้ก็ฆ่า ครับ ฮอตไปลำบากแล้ว เราก็หาจังหวะไปเข้าฮอตอีกหนึ่งตัวครับ ถึงจังหวะนี้ ไปเข้าฮอตได้แล้วครับ มาดูต่อครับผม จังหวะนี้เขาไม่ต่อ ยี่สิบสี่ มา สิบเก้า เขา สิบสี่ มา ยี่สิบสี่ มา ยี่สิบ อ่า เราก็ต่อทิ้งนะครับ อ่า จังหวะนี้ให้เราแทรกกินไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว ล่ม เขาล่ม เสร็จ เขากินตาไหนก็ไม่ดีนะครับ กินมาเบอร์สิบก็ไม่ดี กินมาสิบสองเราก็วิ่งเข้าฮอต ครับ มาตำแหน่งนี้เราชนะหมดแล้ว มาดูจังหวะนี้นะครับ เขาไม่เดิน ยี่สิบห้า มา ยี่สิบเอ็ด แต่เดิน ยี่สิบห้า มา ยี่สิบสอง เราจะเดินตัวไหนดี ครับ แทรกไปเลยนะครับ เขาต้องปิด อ่า จังหวะนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆ ให้เราดึงเดินหนึ่งมาหกนะครับ อ่า จังหวะต่อไปก็สำคัญนะครับ ให้เดิน สิบเอ็ด มา สิบหก มาถึงตรงนี้ เขาเดินได้สองตานะครับ ที่หน้าเดิน สิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบ มาดู สิบเจ็ด สิบสาม ก่อนครับ ให้เราต่อทิ้งไปแล้วครับ เขาแทรกกิน เราต่ออีกครับ ไม่ว่าจะกินตาไหนก่อนนะครับ เขาจะโดนสองที่หลัง ครับ อ่า จังหวะนี้ฮอต ฮอตเขายังเข้าไม่ได้นะครับ เข้ามาก็ตาย ครับ มาถึงตำแหน่งนี้เราชนะแล้วนะครับ โอเคครับ ย้อนไปดูใหม่ครับ อ่า จังหวะนี้ถ้าเขาไม่เดิน สิบเจ็ด มา สิบสาม แล้วครับ เขาเข้ากินก่อน เราก็ต่อ ไม่ว่าเขาจะกินตัวไหนก่อน ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะครับ โดนสองที่หลัง อ่า แพ้เหมือนเดิม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด มาแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบสาม มั่ง ให้เราต่อไปเลยนะครับ อ่า มาถึงตรงนี้เขา ตัวที่น่าจะเดินก็ ยี่ห้า ยี่สิบสอง สามสิบ ยี่สิบหก ดูตัวนี้ก่อนครับ ไปครับ จังหวะนี้เขาออกมาโดนสามนะครับ ไปครับ ต่อทิ้ง สังเกตนะครับ ทางเราเป็นต่อเยอะแยะนะครับ ปลายกระดานบีบไม่ยากครับ สามสิบ ยี่สิบหก ทำไง อ่ะ ลุยเข้าไปเลยครับผม จังหวะนี้เขาเดินออกมานี่ไม่ได้นะครับ ให้เราเส้นแล้วก็ ไปครับ อ่ะ ลองดูครับ ตายหมดครับ ได้เปรียบหนึ่งตัว เดินตัวนี้ไม่ได้เขาเดินตัวนี้ครับ ก็ไปครับ รอจังหวะ ออกมานี่ก็เส้น แล้วก็เข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับ ครับ มาดูกันต่อครับ มาถึงจังหวะนี้นะครับ เขาเปลี่ยนจาก ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ไม่เดินนะครับ เดิน สามสิบเอ็ด มา ยี่สิบหก ก็ให้เราออกตัวนี้นะครับ ถ้าเดินนี่ก็ไปเข้ารูปเดิมนะครับ อ่า มานี่ก็ให้เรามุด ไปเหมือนเดิม ถ้าเขาปิดก็ให้เราต่ออย่างนี้นะครับ มุดเข้าไปเลยครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนต่อสองที่หลัง ก็อาจจะมานี่นะครับ หลบโดนสองนะครับ โอเคนะครับ ชนะพอดี จังหวะนี้เขา พุ่งเข้ามาเลยนะครับ วิ่งไปเข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับ ต่อทิ้ง มาถึงตรงนี้ให้เราต่อเลยครับ ถ้าเขาลงมาก็ โยนให้เขากินแล้วก็ เข้าฮอตไปครับ ชนะครับ ถ้าเขาเห็นเลยลงก็ไปปกติ แค่นี้ก็ชนะครับ มาถึงตรงนี้ถ้าเขาไม่ต่อล่ะฮะ ไม่ต่อ เราก็ไปอีกตัว ต่อทิ้ง เข้ารูปเดิมครับ ถ้าเข้ามานี่ก็เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาลง ถ้าเดิน ยากแล้วครับตัวนี้ จังหวะนี้ ไปครับ ก็ไป ครับ ถึงตรงนี้ก็ อาจจะไปนี่ครับ ชนะหมดครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะต้องเดินตัวนี้ถึงจะเสมอนะครับ ให้เรามุดเข้าไปนี่ เขาต้องปิดเป็นสามเรียงครับถึงจะเสมอ ถ้าปิดเป็นทรงปุ้มนี่แพ้เรานะครับ มาดูครับแพ้ยังไง เขาจะต่อสองให้เราปิดนี่นะครับ ไปครับ ต่อครับ เข้ากิน ปิด ต่อครับชนะครับ จังหวะนี้ถ้าเข้ามานี่ล่ะ ให้เราต่อนี่ครับ ไปครับ มาถึงตรงนี้ให้เราหลบนะครับ หลบ ไปเข้าฮอต ถึงตรงนี้ให้เราย่อทีหนึ่งนะครับ เขาจะดึงฮอตไปไม่ได้นะครับ เรามากดกินเลย ถ้าเขาวิ่งเข้าฮอตก็มาไล่ฮอตเขาครับ อ่า แล้ววิ่งไปต่อ ครับ แบบนี้ชนะครับ อ่า มาย้อนดูครับ ถ้าเขาไม่ปิดเป็นทรงปุ้ม เขาปิดเป็นสามเรียงจะเสมออย่างไร นะครับ ปิดเป็นสามเรียง เราก็ไป เขาอาจจะต่อ เราก็ตั้งรับเป็นรูปปกติ ถึงจังหวะนี้นะครับ ถ้าเขาเดินตัวนี้เสมอกันครับ เดินตัวนี้แพ้นะครับ มาดูตัวเสมอก่อนครับ อ่า มาถึงตรงนี้ เขาต้องแทรกกินนะครับ ไม่แทรกก็แพ้อีก ถ้าอย่างนี้เสมอกัน ครับ แบบนี้เสมอกันครับ มาดูถ้าเขาไม่แทรกกิน ถ้าเขาออกตัวนี้มันจะไปติดรูป อีปุ้มรูปแพ้ครับ ออกไม่ได้นะครับโดนสอง เดินได้ตัวเดียวครับ มาถึงตรงนี้ติดแพ้หมดแล้วครับ ดิ้นยังไงก็ไม่ได้แล้วครับติดแพ้หมด ครับ มาถึงตรงนี้ ถ้าฝ่ายคว่ำไม่เดิน ยี่สิบห้า มา ยี่สิบเอ็ด เดิน สามสิบสอง มา ยี่สิบเจ็ด ให้เราต่อเข้ากลางไปเลยครับ ครับ แทรกกินครับ เดินตัวนี้ไม่ได้นะครับ โดน สามกลับ จังหวะนี้ให้เราเดิน หนึ่งมาห้าครับ เขาเดินนี่ก็โดนสามนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ เดินนี้ก็แพ้นะครับ ไม่มีตัวเดิน มาดูตำแหน่งนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบเจ็ด ไม่มา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มา ยี่สิบเอ็ด ให้เรา สิบสอง มา สิบหก มาถึงจังหวะนี้ให้เราเข้ากินเลยนะครับ ถ้าเขาเข้ากินบ้างล่ะ เรากิน เขาต้องกินตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราเข้าฮอต จังหวะนี้ให้เราสวนนี่เลยนะครับ กินไหนก็แพ้นะครับ ถ้าเขาไม่แทรกกินเขาปิดล่ะ เราจะทำยังไง ให้ไปนี่ครับ มาตอนนี้ก็เปิดครับ กินสองสองแต่เราไปเข้าฮอต แล้วถ้ามาตานี้ล่ะ ให้เราเส้นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็โยนให้กิน ต่อสองเข้าฮอตครับ โอเคครับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ